ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ รอว่าผู้สูญเสียส่งสวยไม่ครบ และจะจับด้วยละม่อมมั้งคะ และคงจะมีการหักหลังกันขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเป็นเราน่ะสงสารเด็กนะ เราจะยอมเปิดเผยถ้ารู้อะไร ไหนจะหกแสนอีกน่ะ ได้ช่วยเด็กที่น่าสงสารอีก ได้บุญอีกนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ กับโพสต์นี้จำนวนมากเลยนะครับ คนแรกบอกว่าถ้ารับสารภาพสะเทือนบ้านสามหลังนะ ถึงสภ.กกตูมด้วย คนถัดมานะครับบอกว่าถ้าเป็นลูกเรานะ เรายอมตายแลกกับการเปิดโปงจากกระบวนการหรือญาติพี่น้องก็ตาม คนถัดมานะครับบอกว่าหมวกไอ้โม่งด้วย คนถัดมานะครับบอกว่าคงต้องส่งตลอดละมั้ง คนถัดมานะครับบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่นน่ะ ขึ้นหลังเสือแล้วคิดว่าจะลงง่ายๆหรือ ไม่หมดไม่เลิกหรอก คิดได้ตอนนี้ยังไม่ทันนะ คนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าคดีมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ผู้สูญเสียคงต้องเหนื่อยไปอีกนาน เงินต้องเยอะจริงๆนะ เพราะว่าถ้าวันไหนไม่มีเงินความลับแตกแน่ คนถัดมานะครับบอกว่ายังอีกนานกว่าเงินจะหมดน่ะ เพราะเราทำการค้ามานานจนถึงการให้ประมูล คนถัดมานะครับบอกว่าพยานก็หลายคนอยู่นะ ถ้าจะให้เป็นพยานเฉยๆน่ะ เขาคงไม่เป็นให้หรอกมั้ง มันต้องมีสิ สีน้ำใจนิดๆหน่อยๆน่ะ กลัวความลับรั่วไหล คนถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้คนถือกฎหมายเป็นคนที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยน่ะ กฎหมายก็เลยไม่ดีตาม น่าสงสารเด็กน้อยเนาะ คนถัดมานะครับบอกว่าคงไม่มีใครกล้าเสี่ยง เพราะยังต้องอยู่ทำมาหากินที่นั่นอยู่ ต่อให้มีเป็นล้านนะ คนจะพูดยังคิดเยอะ เลยว่าไหมน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันมีแน่นะจับ เพราะหักหลังกันรอรอคนถัดมานะครับบอกว่าอย่าคิดอะไรมากขนาดผู้ใหญ่ยังกลัวชาวบ้านจะมีใครกล้าล่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าสัตว์โลกนะย่อมเป็นไปตามกรรม คนถัดมานะครับบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างนะแต่จะซื้อความซื่อสัตย์นั้นยากนะ จะมีเงินซื้อได้ตลอดไปหรือ คนถัดมานะครับบอกว่าไม่อย่างนั้นน่ะจะหาเงินตัวเป็นเกลียวหรือคะ เราก็รู้อยู่ว่าตรน่ะเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ตรดีก็มีนะ แต่ตรดีน่ะเขาไม่ทำแบบนี้หรอก นอกจากตรเลวเท่านั้นแหละ คนถัดมานะครับบอกว่ารอดูนะตอนต่อไปน่ะเงินหมดเมื่อไหร่โดนแน่ เคยเห็นมาเยอะละ พระเอกกินจุกน่ะ เท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ไม่พอ ดูไปยาวๆคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ไหมคะคนถัดมานะครับบอกว่าเงินที่ได้มาง่ายๆฟรีๆก็หมดไปง่ายๆเป็นเรื่องธรรมดาคนถัดมานะครับบอกว่าเงินหมด อดผลประโยชน์ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะคอยดูตอนต่อไปซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ งงกับเส้นขนเส้นผม แต่ทำไมถึงไม่รู้ว่าเป็นของใครคุณตำรวจก็เอามาให้ครบทุกคนแล้วเอามาตรวจสิเหมือนของใครก็ของคนนั้นแหละและคุณตำรวจทำหรือยังล่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะไอเราหรือ นึกว่าจะจับได้น่ะแต่งงเด้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับคนแรกบอกว่า รู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่เอาน่ะจะเอาขนแพะค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าทำหายหรือเปล่าคนถัดมานะครับบอกว่า คือรอไปขโมยขนของแพะมาให้ได้เสียก่อนน่าสงสารเห็นใจแพะมาก จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำก็ต้องระวังให้มากที่สุดอย่าไว้ใจใครเป็นอันขาดคนถัดมานะครับบอกว่าบอกลุงกับป้าน่ะให้โกนให้หมดนะเดี๋ยวมีคน แอบมาเอาไปคนถัดมานะครับบอกว่า เอางี้มาเอาขนเฮามาตำรวจสิให้น่ะ งึดคักให้ไปแล้วน่ะตำรวจยัดคดีเฮาเป็นคนร้ายคือสิงึดคักอยู่เด้ คนถัดมานะครับบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีน่ะจงทำงานด้วยความซื่อตรงขอให้จับคนร้ายตัวจริงออกมาแถลงข่าวไวๆนะครับด้วยเกียรติศักดิ์ศรีชุดกากีคงการันตีท่านได้นะว่าจะไม่ทำให้ประชาชนครึ่งประเทศต้องมาผิดหวังนะครับคนถัดมานะครับบอกว่า ติดอะไรทุกคนอาจนึกไม่ถึง คำคำนี้ก็ได้นะขอให้ลูกๆจบปริญญาตรีทุกคน มีเรื่องอะไรเอาผิดไม่ได้ตำรวจเลยทำงานช้าหน่อยแต่ใครทำผิดต้องรับกรรมไปไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้แน่ค่ะคนถัดมาครับบอกว่า เป็นการเหวี่ยงแหหาปลาต้องมีสักคนน่ะ สักตัวติดแหขึ้นมาตัวไหนดิ้น แหจะพันตัวเองน่ะคนถัดมานะครับบอกว่าเหนื่อยใจตำรวจรู้อะไรทำอะไรรู้ถึงไหนทำไมไม่กล้าจับ มันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอหรือว่าอีจุดๆๆน่ะจบจากวิชาเรียนทำร้ายสมองคนสูงสุดเหรอ คนถัดมานะครับบอกว่า ของคนในบ้านคนถัดมานะครับบอกว่าเขามีวิธีการทำงานของเขาครับคนถัดมานะครับบอกว่ายิ่งนานยิ่งขาดความน่าเชื่อถือคนถัดมานะครับบอกว่าคิดว่าคงจับไม่ได้หรอกค่ะที่ผบ.ตร.บอกมาน่ะแถลงนั้น ถือว่าคดีจบแล้วล่ะคนถัดมานะครับบอกว่านั่นสิหมดความสามารถแล้วบอกคนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าจะมา ขอของลุงป้าน่ะต้องมีหมายค้นนะคุณตำรวจ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ อ้างอิงจากข่าวช่องอัมรินทร์ที่ตำรวจบอกว่า คำให้การพี่อิม Possible นั้นหนักแน่นสุดไม่ได้มั่วไม่ได้มโนไม่ได้จินตนาการเอาความจริงมาพูดจ้า ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับได้แนบรูปภาพซึ่งเป็นข้อความจากข่าวดังนี้ครับ นายธนกฤตบอกว่าส่วนตัวอยากจะฝากบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอยากให้คดีนั้นเกิดความรวดเร็วและปิดได้โดยเร็วอย่ามัวแต่มองเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องของเงินดังนั้นกลุ่มทีมทนายของลุงพลและหมอปลาเดินทางนำหลักฐานมามอบให้ที่จังหวัดวันนี้ก็อยากให้มีการตรวจสอบและให้ความสนใจกับข้อมูลดังกล่าวเช่นการออกตามหาน้องชมพู่เพียงลำพังที่เขาภูเหล็กไฟของคนบางกลุ่มเรียกสอบทุกคนไม่ว่าจะคนใกล้ตัวหรือพ่อแม่ ทั้งนี้กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับตนว่าตำรวจให้น้ำหนักที่ตนมากกว่าพยานคนอื่นของพ่อน้องชมพู่ซึ่งส่วนตัวมองว่า เป็นเพราะตนมีช่วงเวลาจากมือถือรวมถึงจุดพิกัดที่ชัดเจนในขณะที่สวนทางกับพ่อของน้องชมพู่แต่ส่วนพยานคนอื่นไม่สามารถยืนยันพิกัดและเวลาที่ชัดเจนได้ตำรวจจึงไม่ได้ให้น้ำหนักมากเท่าที่ควร ขณะที่หมอปลาบอกว่ามีกระบวนการปรักปรำลุงพล คุณธนกฤตเปิดเผยว่า ตนไม่รู้วัตถุประสงค์ของคนกลุ่มดังกล่าวว่าทำไปเพื่ออะไร เป็นการเล่นละครเกินไปหรือไม่ ตนรู้ตัวละครทั้งหมดแล้วในละครเรื่องนี้แต่ยังไม่รู้จักผู้กำกับละครดังนั้นเป็นใครก็ให้รีบออกมาแสดงตัวโดยเร็วผู้กำกับไม่รู้น่ะรู้แต่นักแสดง ใครเขียนบทออกมาเปิดเผยตัวเองหน่อย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้จำนวนมากนะครับคนแรกบอกว่า คงใช้เวลาอีกนานน่ะเหลือตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เด็กคงตายฟรีน่ะถ้าเป็นแบบนี้คนต่อมานะครับบอกว่าตำรวจบอกว่าเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนต่อมานะครับบอกว่า ตำรวจเขาไม่ตามแล้วคนต่อมานะครับบอกว่าชอบเพจนี้ตรงนี้แหละค่ะมีหลักฐานอ้างอิงได้ขอบคุณค่ะทำให้การเผือกมีรสชาติมากๆค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า บางคนน่ะเข้ามาเม้นไม่รู้เรื่องหรอก คนเอาข่าวมาลงน่ะต้องมีที่มาที่ไปเข้าใจคำว่าวิเคราะห์ไหม Hello Test Test คนต่อมานะครับบอกว่าไม่ไม่จะดำน้ำหาเห็ดบนเขา คนต่อมานะครับบอกว่าของจริงก็ต้องมีหลักฐานแบบนี้แหละค่ะเนาะไม่ใช่มโนเอะอะบอกจินตนาการเบะปากมองบนรัวๆคนต่อมานะครับบอกว่าชอบเพจนี้วิเคราะห์ดีคนต่อมานะครับบอกว่า ขอให้ฟ้าดินลงโทษคนผิด คนต่อมานะครับบอกว่าคงจับไม่ได้ล่ะน้องคงตายฟรีเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีความสามารถจับต้องรอถึงยี่สิบปีแบบนี้ตำรวจน่ะบอกว่าให้นอนเครียดไปก่อนนะถึงเวลานั้นคงตายก่อนโดนจับน่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ